สวัสดีครับพี่น้อง แกน้าเกิ้นพาพี่น้องมาล่อแมงจีซอนคือเก่านะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิมาซ้ำหมายเก่านะครับ พี่น้อง หม่องที่ ต่อไว้ในคลิปที่แล้วช่วงแห้งๆนะครับ ช่วงนี้ก็กลางกลางพฤษภาแล้วนะครับย่างเข้าฤดูฝน ก็ ดิน ฝนก็ลิ้นลงมาใส่น้อยหนึงนะครับ ดินก็พอซุ่มๆนะครับ แต่เบิ่งว่ามันสิมีแมงจีซอนบ่นะครับ พี่น้อง แมงจีซอนมันสิออกช่วง ช่วงเข้าหน้าฝนบ่ เอามาพิสูจน์ นำกันเลยนะครับ พี่น้อง เป็นไม้เก่าที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้รอมาโดนแล้ว ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ตั้งเคียงเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง อันปากลำโพงไปทางเก่าครับตั้งแบบเก่านะครับ น้ำใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ตะเวนตกแล้วนะครับ พี่น้อง ตะเวนตกดินแล้วนะครับ สิเปิดไว้เลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวช่วงดึกๆเขา จะมัด ยามเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามันสิมีแมงจีซอนเข้าบ่ รอเบิ่งช่วงดึกครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมายามแมงจีซอนเบิ่งนะครับว่ามันสิเข้าบ่ บ่เข้าพี่น้องบ่เข้า เดี๋ยวเบิ่งใหม่ มีอยู่ประมาณสิบกว่าตัวพี่น้อง แสดงว่าบ่เข้านะ เดี๋ยวสิเปิดไว้ทอดมื้อเช้านะครับมื้อเช้าเราจะมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับ ช่วงค่ำๆนี่บ่เข้าแล้วนะครับ รอลุ้นมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เวลามายาม แมงจีซอนเบิ่งแล้วนะครับพี่น้อง ว่าสิเข้าจักโตวะ เขาว่าหลายพี่น้องเขาน้อยเดียวนะครับ แสดงว่าช่วง เดือนพฤษภานะครับพี่น้อง จีซอนก็บ่ค่อยเข้า ที่ได้จัก ทอดหนึ่งนี่แหละมั้ง ก็ได้อยู่จานหนึ่งพี่น้อง บ่หลายพี่น้องแมงจีซอนช่วงนี้